สวัสดีค่ะ กองชีฝาชัย ไหนบอกว่าวันนี้จะพาเจเจมาแจกอั่งเปาไงคะ
ได้หลับ
ไหนจ๊ะ ไหนเจเจเราล่ะ ว้าย ตาย อาหมวยเจเจของเรา หลับซะแล้ว ไม่ได้แจกอั่งเปาซะแล้ว ลูก ลูกเอ้ย
เป็นเด็กอนามัย
เป็นเด็กอนามัย 2 ทุ่มปุ๊บหลับปั๊บ
2 ทุ่มเป๊ะหลับ
โอ้ย ลูกค้ายังไม่ได้อั่งเปาเลยลูก ลูกจ๋า อดไปนะจ๊ะ ใครมาไม่ทันก็เจเจหลับไปแล้วนะจ๊ะ โอ้ ไปพาลูกกลับ
แต่เดี๋ยวป๊าป๊าก็แจกแทนก็ได้นะ
แจกแทนก็ได้ครับ เดี๋ยวทำหน้าที่แทนเจเจเองนะครับ
เออ นะ
ปล่อยให้เจเจนอนไปก่อนนะคะ
เออ หลับแล้ว